สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ ว่าเราทำธุรกิจและในช่องทางของธุรกิจนั้น ก็มีสิ่งต่างๆมากมายหรือวิธีมากมายที่จะทำให้ธุรกิจได้กำไรเพิ่ม แต่มันก็ต้องทำให้ลูกค้าได้ของที่ไม่ดี หรือ เป็นการที่เสียประโยชน์ของลูกค้าบ้าง แต่มันก็เป็นสิ่งที่ปกติเขาก็ทำกันในแวดวงธุรกิจตรงนี้เราจะบาปหรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาสอนไว้ว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าจะทำให้ลูกค้าเสียประโยชน์ โดยที่ลูกค้าอาจจะมีความรู้ไม่ถึง หรือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะได้สิ่งที่คุณภาพลดลง ตรงนี้นั่นแหละมันก็เป็นการโกง ก็เป็นการผิดศีลข้อสอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้โกงทั้งหมด แต่ก็ถือว่าเราไม่ว่าจะโกงบางส่วนหรือจะโกงทั้งหมด ก็เป็นบาปอยู่ดี มันก็เป็นการเปิดทางให้เราไปอบายภูมิ ก็เท่ากับว่าเราเลือกแลกเหตุที่จะไปอบายภูมิ กับผลประโยชน์เพียงเล็กๆน้อยๆ หรือเราอาจจะมองว่ามันไม่เล็กน้อยในสังคมทางโลกโลกนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราก็มองว่าคนทั่วไปเขาก็ทำกัน แล้วคนทั่วไปเขาอยากจะปิดประตูอบายภูมิหรือไม่ บางทีเรารู้หรือเปล่า เราก็ไม่สามารถรู้ได้ แต่ถ้าเราแน่ใจว่าเราอยากจะปิดประตูอบายภูมิให้ได้ เรายอมแลกกำไรน้อยหน่อย แต่ทำให้มันถูกต้องทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกงใครใดๆทั้งสิ้น เราก็ต้องใจแข็งเด็ดเดี่ยวกับการรักษาคุณธรรมตรงนี้ นั่นแหละเราจะได้ไม่ต้องมีเหตุไปเกิดเป็น สัตว์นรกหรือเปรต เปรตหรือสัตว์เดรัจฉาน เราจะไปเกิดเป็นอะไรนั้น บางทีเราไปเกิดพบทั้งเกิดครบทั้งหมดเลย เช่นเกิดเป็นสัตว์นรกก่อน แล้วขึ้นมาเป็นเปรต และต่อจากนั้นเศษกรรมก็ทำให้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเศษกรรมก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ยากจน หรือไม่ก็โดนคนโกงอยู่ตลอดอยู่ล่ำไป แบบนี้เราคงไม่ปรารถนาเช่นนั้นเป็นแน่นอน ดังนั้นจึงควรจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง จึงขอฝากคำคำคำสอนของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นกำลังใจและเป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดมั่นถือมั่นในการปฏิบัติและรักษาคุณธรรมให้ดีงามนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ